อย่ามาเสกกันไฟเขาท้องนะ
หนังจะหนังหนังจะหนัง อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่โลเท่าไหร่ครับ
มัดละยี่มัดละสาว
มัดละยี่สิบบาทอันนี้น่าจะเป็นหนังหนังวัว มันมีสองประเภทนะครับหนังควายกับหนังวัว เป็นอาหารว่างชั้นดี นี่ สำหรับคนที่ฟันสวยนะครับกินได้แต่ถ้าฟันไม่ครบอย่าไปกินนะฟันจะเพิ่มหักไปอีก
ต้องกินตอนหน้าหนาวพี่
นะต้องใช้เวลาในการ ผลิตนะ อะไรนะฮะ
เนี่ยดูดูได้ไหมครับ
เหงือกดุนไม่ได้ครับเพราะว่าอันนี้เป็นชิ้นใหญ่ลายในปากครับ
แต่ถ้าหน้าหนาวดี
อ่าเดี๋ยวต่อไป ตอนนี้ <laughs> พนักงานกำลังก่อไฟอยู่ จะจีหนังครับจะจีหนัง โอ้โหนู่น เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวได้มาแล้วก็จะเผานะครับ
บอกยศด้วยนะร้อยเอกวีไฟอยู่
โอ้ มีกาสมุนไพรครับ กานี้ก็ไม่ได้กาธรรมดานะครับกาดำใครไม่เคยเห็นกาดำมาดูตรงนี้นะ นี่เพราะไม่เคยล้างเลยตั้งแต่ต้มมาเนี่ย
ล้างไม่ได้เดี๋ยวไอ้สีหลุด สีนี่มันทำให้ร้อนขึ้นไง
หนังพวกนี้นะครับส่วนมาก ก็จะเป็นการถนอมอาหาร โดยวิธีการเอามาหมัก ใส่อะไรเดีย ใส่เกลือใส่แกลบใช่ไหมฮะ นะมีมีแกลบด้วยไหม นะใส่แกลบ หมักไหมครับหมักหรือตากแดด
หมักหมักแล้วก็ไป
เอาไปหมักแล้วก็ไปตากแดดครับตากแดดพอแห้งหมัดหมักแห้งให้มันมันมาไม่ใช่ดิ แห้งได้ที่แล้วก็ค่อยเอาไปเอาไปทำอะไรไปเผาไหม ไปทอดได้ไหมครับแบบนี้
ไม่ได้ครับ
มีวิธีการที่จะกินได้อย่างเดียวคือต้องไป ไปเผาไฟ ให้มันไหม้เกรียมที่สุดนะครับแล้วก็ค่อยมาสู่กระบวนการทุบ นะปลอกให้ส่วนที่มันไหม้ออกไป ตอนนี้พนักงานก็กำลังเลื่อย ก่อฟืนอยู่ หากินกันไปครับตามวิถี
ไอ้นี่ก็เป็นตะย่านฮะ
ไฟพร้อมแล้วตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนเผาและทีนี้จีหนัง เอาปลดปลดออกหน่อยดิไม่ปลดนะ
ครับ
อ่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เอาต้องเอายางออกก่อนนะมันจะดีดปึ้งเข้าตานะมันจะมันจะไหมไหมไหมเลย มันจะไหม้ใส่เราอันตรายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าเผื่อเราไม่เอายางนี้ออกนะครับมันก็จะละลายใส่เนื้อ ใส่หนังเรารสชาติก็จะไม่แซ่บไม่มันจะเปลี่ยนไปใส่ไปก่อนนี่ ใส่ไปแล้วกินมันนี่ ผมบอกไว้ก่อนนะเวลาจะเผาพวกนี้เราต้องไปอยู่ไกลๆหมู่บ้านหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะให้รางวัลเรา กลิ่นมันจะแรงหน่อย นะ
อันนี้ต้องต้องเป็นถ่านหรือเปล่าพี่ต้องเผาอย่างนี้เลยเหรอ
วันนั้นเผากับพี่เต๋า
เผาอย่างนี้เลยครับ เผาเวลาเผาก็ต้องดูด้วยนะครับ ดูว่ามันไหม้มันได้ที่จริงหรือเปล่าเพราะขนพวกนี้อย่าให้ขนมีนะ ขนเนี่ยอันตราย ต้องโกนออก
เออพี่หนุ่มผมชอบดู
ลุกจักหน่อยก่อนพี่
อันนี้แหละครับกำลังใส่ดี
ไอ้ ไอ้ที่มัน ครีเอทีฟ
อยู่อยู่บ้านเนี่ย
ทำรถอ่ะ
สมัยหนุ่มๆเนี่ยเคยเอาไปกินเวลาที่ไปดูภาพยนตร์ไหมไปดูหนังกลางแปลงไหม
เมคเมครถ
นี่
ฟอร์มูลี่ฟอร์มูล่าอะไร
เพราะว่ามันอร่อยครับอมแล้วโอ้โหมันละลายในปากนะครับหนังวัว
อันนี้เขาเรียกว่าหมากฝรั่งไทยแลนด์
นั่นไม่ใช่นั่นเท่าไหร่หรอกแต่ว่า
หมากฝรั่งไทยแลนด์
รถจี๊ปรถอะไรมันก็มีนะมันเอาง่ายๆของมาทำเนี่ย
กินแล้วทำให้ความดันบริเวณช่องหูลดลง
เอ้ย ท้องอืดนะกินแล้วท้องอืดนะครับ
<laughs> เวลา เวลาขับรถขึ้นเขาเนี่ยนี่ต้องเอานี่ไปกิน
ท้องอืดกินมากๆมันมันจะมีผลต่อท้องลำไส้มันจะเรียกว่าท้องยืงนะท้องอืดนะครับเพราะว่าหนังเจอน้ำจะพอง
ประหยัดเนี่ย นี่จบนิเทศมาว่างั้นเนี่ย นิเทศจบนิเทศมาตอนนี้กำลังดูภาพยนตร์
เรากดรีโมทครับใบพัดกำลังทำงานครับเห็นไหมครับใบพัดกำลังทำงาน เร็วเร็วเร็วไฟไฟไม่ค่อยแรงครับใบพัดรีโมทดีมากเลยครับ อุ้ยตาย
ไม่ไผ่ต้นกวางนี้จนจะหมดแล้วที่พี่หนุ่มว่า
โอ้ไฟได้ที่แล้วครับตอนนี้ มันเป็นวิถีของชุมชนการกินนะครับบางบางคนที่ไม่ไม่เคยทำแบบนี้ก็ ก็ก็ไม่ต้องคิดมากนะ
ที่ดูคลิปยังที่ฝรั่งเห็นคนนั่งกินใบกระท่อมกินใบไม้อะ
เพราะเพราะว่ามันเป็นวิถีการกินของคนอีสานส่วนมากจะเป็นแบบนี้ เป็นการถนอมอาหารอีกประเภทหนึ่ง และที่สำคัญครับคือสิ่งมีชีวิตที่เราฆ่าเข้าไปแล้วเนี่ย กระดูกเราก็ยังทำอาหารสัตว์ได้เลยไม่มีส่วนใดที่ต้องทิ้งนะครับพวกบัวพวกควายต่างๆ นี่ต้องเผานะครับเผาให้ได้ที่เผาจนดำแล้วก็ทุบอีกทีหนึ่ง ถ้างั้นจะไม่สุก
อันนี้ยังไม่ได้ที่นะ
เขาเรียกว่า จีหนังเนี่ยจีหนังวัว จีหนังวัว
ถ้าวันนั้นถ้าผมมันมีเงิน ถ้ามันถ้าถ้ามันไม่เข้าล้อขนาดเข้าล้อพี่
อันนี้ออกจากไฟมาแล้วก็ทุบเลยนะครับ
ไอ้น้องที่ว่าเนี่ยที่ ที่นัดว่าเนี่ยเออนั่ง อยู่บ้านอยู่ อยู่ข้างบ้านผม
สุกไหมสุกไหม น่าจะสุกครับ นี่ นี่ แตกต่างไหมครับแตกต่างวางใกล้ๆครับนี่ครับวางนี้ครับวางนี้เห็นไหมครับอันนี้คือเผาไฟทุบเสร็จแล้วอันนี้ยังไม่ได้ทุบเดี๋ยวชิ้นต่อไปทุบครับ ถ้าเราปล่อยให้มันเย็นนะครับมันก็จะทุบลำบากต้องทุบตอนร้อนๆนะครับยิ่งออกง่าย
หลามบอลนะพี่สั่งหลามบอลไหมล่ะ แต่ว่าบอลก็ไม่ได้นะพี่ไอ้บางไอ้บอลที่ไอ้ ไอ้สูตรมันมีให้ ขายกันได้ ต้องเป็นสีให้เป็นล้อ คนอยากให้แกเป็น
มันร้อนนะ
แกฝีมือนะพี่
เออดึงหนังดึงหนังนะครับมันร้อน
อย่านะใช่ไหม
แข็งนะครับหนังเนี่ย ไม่ธรรมดา ต้องขอขอบคุณบรรพบุรุษนะครับที่มีหลักสูตรแบบนี้ให้หลักการแบบนี้ให้ถ้าอย่างนั้นคนสมัยใหม่เด็กๆสมัยนี้ทำกินไม่เป็นหรอครับ ขั้นตอน มันเหนียวครับ เอา
บางนั่นมันก็กินไม่ได้นะพี่
เอา
เพราะว่า
เอาอันนี้คือการตีหนังครับเอาเอา
มันต้องคนคนเป็นนะพี่ ถึงจะดูดูออก
เขียนมา
ต้องทุบให้เป็นแบนนะฮะแรงๆหนักๆไปเลยครับ
หวานหวานหวาน
นี่เขาจะบอกว่าเวลาทำหนังเนี่ยต้องมีฝีมือแบบนี้ครับถ้าไม่ใช่ผู้มีประสบการณ์ทำกินไม่เป็นนะ
ถูกต้อง
นี่ดูครับดูดู โจะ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 
เงียบมันเงียบ
นี่ อู้สุดยอดครับ
ใบเอาใบเดียว
ประสบการณ์การจีหนังนี่ไม่ธรรมดาครับสมัยเด็กๆจีไปโรงเรียนครับเพื่อนแย่งกินประจำอมในปากนี่ สุดยอด
ฮะ โอ้ยข้าวลงเลี้ยง
หันดูนะครับหันได้ไหม อืม
ครับครับครับได้ครับ
อืม
ครับ ได้น้อยหน่อยครับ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  ครับ ครับ
เอานะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะครับอันนี้ได้มาแล้วนะครับ
หัวหน้าบอกให้รอก่อนกำลังซื้อกับข้าวมาให้
ได้มาแล้วครับอร่อยครับแน่นอน
มีอย่างนี้ย้ายอยู่นี่ดีกว่า
เอา ขอขอ ใครสักคนลองอ้าปากมาเร็ว เอาลองชิมดูหน่อยเป็นยังไง อ่ะ อ่ะลอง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 กินดู อ่า
เบิ้ลบอกเบิ้ลบอก เออ
อร่อยไหมรสชาติเป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยนะอร่อยนะ
อร่อยครับ
โอเคโอเคโอเค